ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในการขอมีวิทยฐานะครูชำนาญการ ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้า นางสาวแคธริยาโพสี ตำแหน่งครูอันดับคศ1กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนบ้านแดงหนองแซง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษายโสธรเขต2ประวัติส่วนตัว เกิดเมื่อวันที่ 7 มกราคม พุทธศักราช 2523 อายุ 42 ปี ภูมิลำเนา บ้านเลขที่ 70 หมู่ที่ 8 ตำบลโพนงาม อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนบ้านสร้างแต้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาโรงเรียนยโสธรพิทยาคม ระดับปริญญาตรีศิลปศาสตร์บัณฑิต ภาษาไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต หลักสูตรและการสอน มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ประวัติการรับราชการ เริ่มราชการเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม พุทธศักราช 2558 ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านคำเกิด วันที่ 20 ธันวาคม พุทธศักราช 2561 ตำแหน่งครูอันดับคศ1โรงเรียนบ้านกระจาย โดยย้ายเข้ามาเรียนร่วม วันที่ 11 เมษายน พุทธศักราช 2563 ย้ายกลับมาภูมิลำเนา ดำรงตำแหน่งครูอันดับคศ1ที่โรงเรียนบ้านแดงหนองแซงจนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ 6 ปี งานที่ได้รับมอบหมาย งานด้านการสอน ปีการศึกษา 2562 ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ปฏิบัติการสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3-6 จำนวน 4 ห้อง กิจกรรมลูกเสือ กิจกรรมแนะแนว กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ รวมชั่วโมงสอนทั้งหมด 23 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ด้านงานการสอน ปีพ.ศ. 2563 ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ปฏิบัติการสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 จำนวน 4 ห้อง กิจกรรมลูกเสือ กิจกรรมแนะแนว กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ รวมทั้งสิ้น 25 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพิเศษที่ได้รับมอบหมายได้แก่ ครูเวรประจำวันอังคาร การทดสอบการศึกษาแห่งชาติโอเน็ต เป็นวิทยากรปีการศึกษา 2562 และปีการศึกษา 2563 ครูบรรณารักษ์ เจ้าหน้าที่งานวิชาการ และเจ้าหน้าที่ธุรการ การปฏิบัติงานและผลงานต่างๆ เพื่อรับการประเมินขอมีวิทยฐานะครูชำนาญการ ด้านที่ 1 ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ด้านที่ 2 ด้านความรู้ ความสามารถ สายงานการสอน ด้านที่ 3 ผลการปฏิบัติงาน สายงานการสอน ด้านที่ 1 ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ตอนที่ 1 การมีวินัย ข้าพเจ้ามีวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกา มารยาท ขนบธรรมเนียม และแบบแผนอันดีงามของสังคม ข้าพเจ้ารักษาและส่งเสริมวินัยในตำแหน่งหน้าที่ราชการ การปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนของทางราชการ ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม ข้าพเจ้า ตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ และผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ข้าพเจ้ามีความซื่อสัตย์สุจริตในการปฏิบัติหน้าที่ การรักษาผลประโยชน์ของทางราชการ และไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน ข้าพเจ้ารักษาความสามัคคี มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมองค์กรและชุมชน ตอนที่ 2 การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้ามีความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดหลักความประหยัดคุ้มค่าและมีประสิทธิภาพ ข้าพเจ้ายึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม ทำในสิ่งที่ถูกต้องเป็นธรรม ยึดหลักประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ตอนที่ 3 การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้าดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด ตอนที่ 4 ความรักความศรัทธาในวิชาชีพ ข้าพเจ้าเป็นสมาชิกที่ดี สนับสนุนหรือร่วมกิจกรรมทางวิชาชีพอย่างสร้างสรรค์ ข้าพเจ้าศึกษาค้นคว้าริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่มาพัฒนางานในวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีบทบาทเป็นผู้นำทางวิชาการ ปลูกฝังจิตสำนึกที่ดีแก่ผู้เรียน ชุมชน และสังคม ตอนที่ 5 ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าเอาใจใส่ถ่ายทอดความรู้ หรือส่งเสริมการแสวงหาความรู้ โดยไม่หวังผลตอบแทน ข้าพเจ้าเอาใจใส่ผู้เรียนอย่างเต็มกำลังความสามารถอย่างสม่ำเสมอ โดยเท่าเทียมกัน ข้าพเจ้าประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม ด้านที่ 2 ด้านความรู้ความสามารถ ข้าพเจ้าเข้าร่วมประชุมทางวิชาการ อบรม สัมมนา และนำมาต่อยอดการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย ข้าพเจ้ามีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการอยู่เสมอ ด้านที่ 3 ผลการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้าปฏิบัติการสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย มีผลพัฒนาคุณภาพดังนี้ ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต สาระการเรียนรู้ภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2562 ค่าเฉลี่ย 50.92 ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานโอเน็ต สาระการเรียนรู้ภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีคะแนนเฉลี่ย 60.60 ปีการศึกษา 2563 เพิ่มขึ้น 9.68 คิดเป็นร้อยละ 19.01 งานมหกรรมความสามารถทางศิลปะหัตถกรรม วิชาการและเทคโนโลยีของนักเรียนระดับชาติ กิจกรรมการแข่งขันการใช้เข็มทิศ การคาดคะเน และการสะกดรอยระดับชั้นป.4 ถึงป.6 ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน ข้าพเจ้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลการพัฒนาคุณภาพอันเกิดจากความมุ่งมั่น ทุ่มเท พัฒนางาน พัฒนาการเรียนการสอน จะช่วยส่งผลอันดีให้ประจักษ์ต่อสายตาคณะกรรมการ และข้าพเจ้าขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการ ที่ให้เกียรติมาประเมินและแนะนำไปด้วยไมตรีจิตอันดี พร้อมน้อมรับคำแนะนำเพื่อนำไปปฏิบัติและพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้เกิดผลดีแก่ผู้เรียน ผู้ที่จะเป็นเยาวชนที่ดีของชาติสืบไป ขอขอบคุณค่ะ